มันควรจะ refresh แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันถ้ามันอยู่ในช่วงของเที่ยงคืน แต่มันเลยเที่ยงคืนมาปุ๊บเนี่ยมันเปลี่ยนเป็น เอ เอ็ม ละ แต่ในความสดชื่น มันกลับต้องพักผ่อน ในขณะที่พักผ่อนเนี่ยมันก็เลยคลี่คลายเอาไอ้ระบบที่มันเก็บงำ เอาอารมณ์ ความกากาไอ้สิ่งที่เห็นเนี่ย มันเอามาระบาย มันมาระบายในช่วงนั้นเลยนะ ช่วงเที่ยงคืนเลยนะ เพราะทุกคนเนี่ยช่วงเที่ยงคืนเนี่ยบางคน ทำงานก็ส่วนน้อย แต่ในขณะที่ทุกคนเริ่มสตาร์ทอัพของการทำงานมันไปสตาร์ทอัพ ตรงช่วง ตีห้า อ่ะคือห้าโมงเช้าหรือตีห้า เพราะมันเป็นเวลาที่ทุกคนต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวที่จะ ออกไปปฏิบัติหน้าที่ของแต่ละคนในเมื่อไอ้สิ่งตรงเนี้ย ไอ้ตัวที่มัน เป็น เอ เอ็ม แต่ในขณะเดียวกันมันพ่องจะคลี่คลาย ไอ้ความหมักหมม ของไอ้สิ่งที่เรารับ เอากากของอารมณ์ กากของความคิด กากของอารมณ์ของผู้อื่น ที่เราเห็นอยู่รอบกาย แล้วเราก็ปฏิบัติในร่องรอยเดิมๆเนี่ย ซึ่งมันเกิดความ พอใจมั่งไม่พอใจบ้าง แต่ในขณะเดียวกันไอ้ความไม่พึงพอใจเนี่ย ไอ้ความชังเนี่ยมันเยอะ ในเมื่อมันเยอะกว่ามันก็เก็บไว้ในโสตประสาทและความคิด พอมันจะมาระบายออกเอา ตื่นขึ้นมามันก็ยังงงเงียงงเงียเพื่อที่จะสตาร์ทอัพเพื่อที่จะออกไปทำงาน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย มันต้องมา refresh โดยการที่โอ้มาล้างหน้าล้างตาแปรงฟันอาบนุ่งอาบน้ำเพื่อจะคลี่คลายแต่มันยังไม่หมด ในเมื่อมันไม่หมดในปฏิกิริยาตรงเนี้ยมันเกิดละออง ของอารมณ์ มันคลุกรุ่น อยู่ในร่างกายเราโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวว่าไอ้สิ่งตรงเนี้ยมันกำลังเติมอีก มันเติมอีกนะ แล้วยิ่งเราเนี่ยมาเจอเขาเรียกไอ้ ผู้นำเขา แล้วผู้นำเนี่ยทุกคนก็บอกว่าแสดงแต่ไอ้เรื่องของโง่ๆแต่จริงๆนะ เขาโง่แบบมีเหลี่ยมมีคม นะ เขาโง่แบบมีเหลี่ยมมีคมมีเบื้องลึกเบื้องหลังมีอะไรที่มันซ่อนปมไว้เยอะแยะ จนณปัจจุบันนะเป็นเรื่องของการ แสดง จนเขาจับทางได้ว่าไอ้นี่มันแสดงละครนะ แสดงลิเก ให้ทุกคนได้ดู แต่ทุกคนก็ยัง ต้องมาย่ำเท้าแล้วก็ย่ำรอย ประเพณีและวัฒนธรรมการปฏิบัติของผู้นำแล้วทุกคนก็ รับรู้มาเพราะว่าข่าวสารข้อมูลตรงนี้มันเป็นตัวสร้าง สร้างอารมณ์ให้ขุ่นมัว มันเหมือนเขาเรียกเงาอำมหิต ไอ้เงาอำมหิตเนี่ยมันสอดคล้องกับไอ้ระบบโครงสร้างของรังสีเลย จริงๆรังสีเนี่ย มันคือสีเหลืองนะ รังสีเนี่ยมันคือสีเหลืองแล้วมันเป็นรังสีที่โคตรของโคตรอันตรายเลย สัญลักษณ์ของรังสีเนี่ยคือมันเหมือนเป็นรูปใบพัดเนี่ย เป็นรูปใบพัดสามใบพัดเนี่ยแล้วก็เป็น สีเหลืองเนี่ยเป็น background อยู่เบื้องหลัง ไอ้นี่เขาบ่งบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยบริเวณถ้าเขาเอาไปปักไว้แล้วเนี่ย นี่คือบริเวณที่มันมี ค่า รังสี ที่ตกค้างอยู่ นี่ไงค่ารังสีที่ตกค้างอยู่ มันเหมือนเช้าตรู่ของวันนี้ ช่วงตีสอง เกิดฝนตกมันเหมือนทุกคนก็ดีอกดีใจ โดยเฉพาะ เมืองใหญ่ๆนะโดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆ ใช่ไหมอย่างเชียงใหม่ เชียงราย ใช่ไหม อุดรกรุงเทพอะไรพวกเนี้ย แล้วโดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ย คนที่เป็นพ่อบ้าน ใช่ไหมคนที่เป็นพ่อบ้านอย่างคุณชัชชาติโอ้โล่งอกเลย ไอ้ฝุ่นละอองเนี่ยไม่มีแล้ว ไอ้ฝุ่นละอองมันถูกทำลายโดยฝนตก นี่คือการคิดที่ว่าไอ้สิ่งพวกเนี้ย มันหายไปมันหายที่ไหน นี่คือค่ารังสีที่มันกำลังก่อตัวหนักกว่าเดิม ไอ้สิ่งที่มัน ก็เรียกว่าส่งประกายแวบวับแวบวับจน ท้องฟ้าเนี่ยไม่สามารถมองเห็น แสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์ก็ออกมัวมัว มันปกคลุมทุกพื้นที่เพราะว่าค่าละอองของรังสี นี่คือรังสีอำมหิตเนี่ยนะ นี่รังสีที่สามารถทำทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้เลย นะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ในการที่มันมาตรงกับ วัน สีเหลืองก็คือวันจันทร์ ผมถึงมาพูดไงว่าเรื่องพวกนี้ ในเมื่อการชะล้าง มันเหมือนว่าจะหมดมันกลับแผ่อิทธิพลนะ ไอ้ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันกลับแผ่อิทธิพล มันกลับก็เรียกเข้ามาเกาะบนชั้น ก็เรียกชั้นพื้นดินแหละ แล้วมันก็ขยายตัวเป็นสารอาหาร ซึ่งสารอาหาร เอาง่ายๆต้นหมากรากไม้ ต้นหมากรากไม้หรืออะหรือพืชผักผลไม้ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็ซึมซับเอาค่าของฝุ่นละอองรังสีพวกนี้เข้าไป ในเนื้อเยื่อในส่วนประกอบของ การที่นำล่องไปสู่เป็นสารอาหาร ของผลผลิตทั้งหลายแหล่ทั้งหมดเลย เห็นไหมว่ามันมีอิทธิพล แล้วพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อย นะไอ้พวกฟาร์มสัตว์จะเป็นฟาร์มหมู ฟาร์มวัว ฟาร์มกุ้งฟาร์มอะไรพวกนี้มันเจออิทธิพลตรงนี้ทั้งนั้นเลย เห็นไหมอิทธิพลตรงนี้มันไม่หายไปนะ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าไอ้นี่คือค่าของรังสี ค่ารังสีเนี่ยมันขยายตัวนะ มันขยายตัวจากไอ้ที่มัน ปกคลุม ในชั้นอากาศ แต่ในขณะเดียวกันไอ้น้ำมันชะล้างดูมันไม่ได้ล้าง <laughs> มันก็มาเขาเรียกว่า มันมาล้างให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เกิดเป็นสิ่งที่อันตรายในชั้นพื้นดินอีกต่างหาก ตอนนี้มันสอดประสานการทำงานระหว่างข้างบนกับข้างล่าง โคตรอันตรายเลยนะ นี่คือโคตรของโคตรอันตรายแต่ทุกคนก็คิดว่าอ๋อ มันกำจัดฝุ่นละอองแต่ไม่ใช่ ไอ้ละอองทั้งหลายแหละมันก็ยังอยู่ เพราะทุกคนไม่เข้าใจคำว่าสีไง รังสี ไอ้สีนี่มันคืออะไร สีมันคือระบบสัมผัส มันคือระบบทัชสกรีนนะ ไอ้สีนี่แหละคือตัวนี้เลย ไอ้ปฏิกิริยาตรงเนี้ยทุกๆคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าเออไอ้สีเนี่ยมันคือตัวปัญหา มันก็คือตัวปัญหา ตัวปัญหาที่แท้จริงแล้วทุกคนเนี่ย ก็วิวัฒนาการมาจากสีทั้งนั้น ใช่ไหม โดยเฉพาะ จีน มีผู้นำชื่อสีจิ้นผิงซะด้วย สี ถูกขีดถูกเขียนเพื่อให้ มาเป็นเจ้ายุทธจักรของเจ้าพ่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งมหาเศรษฐีบ้านเราเนี่ยและแม้กระทั่งพิธีกร ที่เยินยอ ความเก่งความสามารถ ของนายสีจิ้นผิงเนี่ย ก็เป็นสุดยอด สามารถ จับ เอาซาอุและอิหร่าน ซึ่งเป็นไม้เหมือไม้เมากันแบบสุดๆเพราะว่า สองค่ายเนี่ยก็เรียกจริงๆก็อิสลามด้วยกันแต่เขาแบ่งคอก เป็นคอกซุนนีกับชีอะห์ การที่มาจับมือประสานเนี่ย ผมสังเกตกายภาพของผู้นำของสองประเทศอิสลาม เขาเกิดความกลัวนะ เขากลัวว่าเขาจะไปอยู่ฝั่งไหนดี เขาจะเข้าสู่ระบบไหนดีเพื่อที่จะให้ ชาติเขาประเทศเขาวัฒนธรรมเขาเนี่ยได้อยู่รอดปลอดภัย สิ่งตรงนี้ เป็นเรื่องที่อันตรายมากเพราะสีเนี่ยมันมากับระบบทัชสกรีนนะ คำว่าสีเนี่ย สี กลายเป็นผู้ที่วางหมากวางเกม ในระบบ โครงสร้างของการเงินเนี่ยชัดเจน ผมไปเห็นการหาเสียง ในทวิตเตอร์ของพรรค รวมไทยภักดี ของหมอวรงค์เขามาพูดเลยว่า เขายึดในสีจิ้นผิงเนี่ย เป็นไอดอลเลยว่าเป็นผู้ที่ปราบโกง ปราบคอร์รัปชัน แล้วก็ยังติด ก็เรียกว่าติดการหาเสียงว่า